เห็นน้ำแบบนี้แล้วนะครับ ก็คิดถึงบทกลอนหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยแต่งไว้นานมาแล้วนะครับ
เวิ้งน้ำต่ำครำไปในเวิ้งน้ำ ทุกเงื่อนงำคลุมมิดปิดสงสัย ธรรมชาติเกิดก่อทอสายใย สุดสวยใสน่ากลัวทั่วนที อันบุคคลเปรียบเวิ้งเจิ่งถูกผิด ซ่านจริตจิตคนปนจิตผี เห็นด้อยเตี้ยเรี่ยดินต่ำสิ้นดี ซอกซอนชี้สอนสั่งอย่างอารมณ์ ท่านผู้กล้าเหยียบสุ่มลุ่มน้ำปิด คงมีสิทธิ์ดิ้นเดาเกาผสม เจอน้ำลึกคนลึกนึกถอนคม ต้องติดหล่มด้วยฤทธิ์พิษคาดเดา
แล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจ